สำอางแจ้เรา
เป็นเครื่องสำอางเนาะที่ว่าเอ้ยหน่อยเพิ่นซื้อมาฝากเนาะที่ว่ามีคนฝากของมาให้เป็นของขวัญวันเกิดหั้นนะในตอนนี้แม่นเป็นของวันเกิดล่วงหน้าจากฝั่งไทยคือกันพี่น้อง
หมอแล้วนะพันลม
พอซะ
แน่หมอทอไพ่บ้านเนี่ย
นาน ไฟดับแลลี่ เอ้ยแจ็คแล้วก็ไอ้วงเนาะได้ฝากเงินมาทางไอ้จันเนาะเป็นจำนวนเงินก็คือ200ดอลลาร์เนาะนอกจากนี้ก็ยังมีครอบครัวของเอื้อยจุลี่ไอ้พันเนาะที่ว่าเพิ่นก็ได้ให้ เงิน100ดอลลาร์เพื่อมาเฮ็ดกิจกรรมซึ่งเงินนี่ที่บ่ทันได้แตกเนาะในนี้เนาะพี่น้องก็มีเงินเนาะที่ว่าป้าผู้ทอดเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาสนับสนุนเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่300ดอลลาร์
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง
ตอนนี้ทิพย์ก็กลับมาหอดเทือนเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้องหลังจากบินมาหอดสะหวันนะเขตแล้วก็ได้ไปแวะ FC หน่อยนึง FC มาจากฝรั่งเศสพี่น้องก็ได้ไปเจอเพิ่นหน่อยนึงแล้วก็ พาแม่ไปซื้อเครื่องแล้วก็ จึงเดินทางมาเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็มาพอดีเอาของฝากมาให้ทีมงานเลือกเอาพร้อมเนาะแล้วก็ ในนี้ <laughs> เลือกไว้นำแหน่ก็มีเนาะอันนี้บ่ให้เด้อนี่เด้อ อันนี้ของซันนี่
สำอาง
คือสำอางเลี้ยวเบิ่งยะ
อันใดซออันนี้บ่อยากได้บ่นี่มันมีหลายอันกันนั่นเนาะ
คือสำอางแจ้เรา
อัน เป็นเครื่องสำอางเนาะที่ว่าไอ้หน่อยเพิ่นซื้อมาฝากเนาะไอ้หน่อยอาจารย์ FC อะไรพี่น้องเพิ่นซื้อมาฝากก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้เดินทาง ไปกรุงไทยกรุงไทย <laughs> ไปประเทศไทยเลยพี่น้องส่วนทิพย์ก็กลับบ้านมาเนาะแล้วก็เอาของขวัญที่เพิ่นให้เนาะเป็นเครื่องแต่งหน้ามาให้ FC เลือกฮะ
ให้ FC เหลือกว่ะ
<laughs> มาให้ทีมงานเลือกเนาะ
ยังเคยนะ
ไอ้ดอง
มันมีอัน
พอแล้ว
เอาสีหนาคือบ่เห็นซะ
มันมีอันหนึ่งสินะ
สติ๊กคัน แบ่งกันเ
ติ๊กมันมีลายแผง
ยังนี่
อาคือว่าสีหนาเด้ซะ
มันมีกับสีนาอยู่ตัว
เอ้ยหน่อยได้เด็กของมาก
ในหันแล้ว
ยังอันนี้
สิ้น
เด้เออนั่นสินะ
นี่ได้อยู่ในนี้
แก
มันมีลายอันอยู่
เห็นอันเดียวหันใด
ว่าใส่นี้แต่น่ะจะต้องใส่ตัวนี้
หรือว่าสวรรค์เอาติบ่ หรือว่าอยู่ทงอันนั้นบ่
สีนาเห็นแต่กับเดียวหันแหละ
ยัง
มันมี3 กับ
เขียนขอบตาตีว่าใส่
แม่น้องนิวอันหนึ่ง
ยังนั่งอันนี้
ไปป่าหนึ่ง
เออเอาอันนั้น
อันนี้ ซอเขียนผิวเตี้ยนี่
กีตาร์ติ
ไปแก้วได้อีหยังอะนะ
จากอีช่างเหลื่อมๆเหลี่ยมๆนี่
อันนั้นเจ้าตัวนั้นเจ้าบ่ได้
ไปแต่อังกฤษขอบตา
อันนั้นมัดคารากับอันนั้นเขียนตาเขียนคิ้วติ
ใส่นะเจ้าก็เอาเป็นสติ๊กเจ้าบ่ได้ใส่นะไอ้แก้ว
อ่ะมอบให้น้องสาวคุณสำอาง
จะบ่ได้ใส่ดอกอันนั้น
ที่มาบอกไปแต่
เนี่ยไอเอ็มก็บ่เอาแล้วก็บ่
บ่เฮา เอาแต่สติ๊ก
เด้สติ๊กเอานำอันนั้นดิ
บ่เอากระไว้ให้ฉันก็ได้ฉันลูกใหญ่ฉันก็สวยอยากสวย
โอ้ยเธอลุม
สติ๊กหันเอาไว้อัน แห่งหนึ่งไว้แต่งหน้าเวลามีงาน
เลือกสติ๊กกลางคืนนี่บ่คัก ก็คือเลือกกลางเว้น
เป็นยังไงแก
ดูจังจำดังเล่นชม
แล้วก็ ส่วนของขวัญวันเกิดนะแกะไปเรียบร้อยเนาะของขวัญวันเกิดล่วงหน้าของทิพย์นั้น เอ้าลืมเอาอันนั้นมาอีกเลยเนี่ย
อียันเออนะปัดขนตา
แต้มตากับปัดเด้
เอ้าสติ๊กข่อยเหี่ย
ถ้าคนอยากตก
ตกแน่ข่าวแห้งใต้แห้งอยู่เด้เนี่ยอุกใจอยู่
เป็นยัง
กูลาแก้วได้สติ๊ก
<laughs>
ทำไมคือซะ
อย่าคืออัน อย่าคือคนกำลังออก
คนใกล้สิตาย
อะไรลมแห้ง
เนาะเย็นจะมาเย็น
สี
เออนี่ซอแต้มคิ้วเอออันนี้เอาไว้อันนึงก่อน
เป็นเย็น
นี่อันนี้เป็นซอแต้มคิ้ว
อย่างอยู่ว่าซอสเต็มผิวเอาไว้คอยเนี่ยอันนึง
ซอแต้มคิ้วเนี่ย
สีแดงๆก็บ่มีเบิดคือว่าเองหาจืดแห้งเลย อย่าคือคนอันกำลังอัน
<laughs>
พิษกรรม
กำลังใกล้ตายหมอ
เต็มผิวบ่นะ
นี่ก็แต้มคิ้วได้เนี่ย
ว่าจะคือคนพิษกรรมนี่ออกมา
เต็มผิวแบบนี้บ่ยังบ่แบบเป็นนะตัวมันเป็นหัวเหลี่ยมๆแต้มขอบตาตีอันนี้
โอ้บ่แม่นแต้มคิ้วอันนี้อัน เออแต้มขอบตา ไม่ยังไงวะ
สีเดียว
เออ
เอาเด้อเฮียไป เฮียไปเด้อ
อันนี้เธอเจ้าบ่
บ่
มาว่าบ่เอาละเสียไว้
เอาไว้แต่งหน้านี่ก็ได้ มาคลาตีน
ยังน่ะเออ
บ่ฮู้คือกัน เอาไว้บ่
ว่ามาแห้งเด้อนะ
อืม
ดัดขนตา
อายุให้แม่แม่บอกว่า
บ่อย่ามาหนีบนางตา
เออ
เฮาคนตั้งร่อนแล้วก็บ่ค่อยได้ใส่
ตอนนี้อันนี้เอาไว้ อันนี้ก็คือโต๊ะเครื่องสำอางที่ว่าเอื้อยหน่อยให้มาเนาะเอื้อยหน่อยอาจารย์ให้มาแล้วก็มีเสื้อ นี่เพิ่นบอกว่าให้นุ่งเวลาอัน เสื้อนี่เพิ่นบอกให้นุ่งเวลาที่ แกะกล่องเนาะเพราะว่าเพิ่นได้นำเสื้อผ้าเนาะเป็นเสื้อผ้ามือสองหั้นนะพี่น้องมาแต่อเมริกาแล้วที่นี่ก็ฝากไว้อยู่วัดตี้เนาะ ใบถ้าทิพย์ได้ไปกรุงเทพแล้วจึงสิเอามาพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้แม่นเสื้อที่เพิ่นเอา มาฝากเนาะ ของขวัญจากอินเดียนาพี่น้องรัฐอินเดียนาเนาะจะมีอยู่3โตวมีสีดำแล้วก็มีสีแดง แล้วก็สีขาว นี่เนาะ สีขาวนี่ทิพย์นุ่งอยู่ vientiane อะไรได้นี่ <laughs> แต่ไพ่บุญมาบ่เลือกสีดำนะ
นี่
อะ
ต่อไปหนึ่งตายไปหมดไฟไปหมดไฟ
ใช่อะไร รถหมดน้ำเด้บ่มีบ่
<laughs> ไฟมาฟ้าลมแห้งพี่
เออ
ลมพัดแล้วก็ว่าไฟลุก
น้อง อันนี้ไพ่สีเอาหน่อยบ่
ว่าลมพัดแล้วก็ว่าไฟลุกในกี่ไฟ
เอา ไว้นุ่งอันนั้น อันนี้นุ่งเรียบร้อยเนาะ
เอาหน้ามาหมด
อันนี้แม่น ที่ว่าไอ้จันเพิ่นให้มา ก็
เอา
ป้า
ตัวอย่างนะคะ
ดูดิเอา เออ
ว้าพี่น้องฝนสิตก แล้วก็อันนี้แม่นที่ว่ามีคนฝากของมาให้เป็นของขวัญวันเกิดหั้นนะหนึ่งในหั้นก็มีน้ำหอมพี่น้องที่ว่าให้มาเป็นสูตรสองสูตรได้แต่ว่าใส่อันเดียวกันมา
ว้าว
นี่เนาะแล้วก็มีเกิบคู่หนึ่งเนาะเกิบคู่หนึ่งแล้วก็มีสร้อยเนาะสร้อยมีสองเส้น สร้อยมีสองเส้น แล้วก็มีสายแขนแต่ว่าสายแขนนั่นใส่แล้วขาด ขาดมือไปวังเวียงหั้นเนาะ อันนี้ก็คือที่เป็นของขวัญวันเกิดจาก USA แล้วก็เป็นของฝากจาก USA นำเนาะที่ว่าเอื้อยน้อยอาจารย์เพิ่นซื้อมาฝาก แล้วก็สำหรับตัวนี้แม่นเป็นของวันเกิดล่วงหน้าจากฝั่งไทยคือกันพี่น้อง <laughs> อันนี้แม่นเป็นของขวัญวันเกิดจากพ่อธนพลเนาะซื้อมาให้ตืมเพราะว่าอัน เทื่อแล้วนี่เพิ่นซื้อมาให้แล้วก็ใช้ดีเนาะแล้วเพิ่นก็เลย
หัวโซกนะ อ้าง
ซื้อมาให้ตืมเนาะเป็นของขวัญวันเกิด นอกจากนี้ก็ยังมีสมาร์ทวอทช์พี่น้องแต่ว่า
ป้า
ฮะ อันนี้เป็นสมาร์ทวอทช์เนาะทิพย์ก็บ่เคยใส่จักเทื่อ
มันอันนั้นแหละบักลายๆนะ
จักใส่แนวใดบ่ฮู้ ได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่า
มันแทกอัน
แท็กในนี้มี Wireless Sharing นี่ Wi-Fi แล้วก็มี NFC แม่นหยังเนาะ
โหก็ได้
แล้วก็แท็กขึ้นหัวใจแล้วก็ Siri นี่ มี Siri พร้อมเลยเนี่ย
ที่นี่แบบ
แล้วก็มี BT Call นี่สามารถรับโทรศัพท์
โทรก็ได้
ยังมาตีฉัน
ได้ในนี้ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าต้องใส่จั่งใดเนาะ
ไปตั้งขาย
เฮ็ดจั่งใดก่อนนี่ นี่เป็นสมาร์ทวอทช์พี่น้องแต่ว่า ใส่จั่งใดก่อนฉันก็ใส่บ่เป็นเด้ นี่เป็นสายเนาะ ใส่จั่งใดใส่จั่งใด
เยอะ
ฟ้าลมมาแห้งแล้วพี่น้อง โอ้น่าจะใส่นั่นนี่
เอาต่อแล้วอันนี้มัน กล่อง
เพิกเพิกเพิก
เออห้องน้องไปประแดง
เออเจ็ดภาษาเขาบังโดยไปมา
อามาแม่แช่เมียนแม่แช่
ใส่ชื่อไปนะ เป็นห้าด้วยนะ
มีแต่ว่าลมหาย
มอแล้วนะพันลม
พอซะ
หมดพัดลมลูก
แน่มอไพ่บ้านเนี่ย
นั่น ไฟดับ
อย่าปาก
อย่าเด้อลูกเด้อโคมได้
ไฟดับแต่อย่าปาก อย่าปากเด้อ
ปิดเด้อสัญญาณเด้อ
ไฟดับแต่ไฟดับแล้ว
คือเป็นตาย้านหนึ่ง
ปิดว่าโทรศัพท์ นั่งลง ไฟดับนั่ง
ไฟดับนั่นนี่ถ่ายบ่ได้แล้วแนวนี้นะ
บ่ได้
มันบ่ถึกนี่ซ้ำอ้าง เห็ดนั่นนี่ดอง
เฮ้ย
ลมแห้งเลย
มันกวนเข้าในเลย
โอ้ย ฟังคุณอ่ะ ลมแห้งเลยเนาะ
ยาจะขอไก่พอโกงแล้วเพิ่งว่า
ยามดอกคอไก่คอบักโขง
มาหยันไปสังกะสีปิวมานี่แหละ มันล่มพี่น้องก็สิแบบเว้ายาวบ่ได้เนาะอัน ลมมาแห้งเมื่อกี้ไฟดับเนาะก็คือ
เชิญชีมาด้วยเสือเขียวเจ้านาว
หลังจากไป vientiane เนาะพี่น้อง FC ที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวอันนี้แล้วเพิ่นก็ได้กลับไปไทยแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นจะไปเที่ยวไทยแล้วเพิ่นจึงเดินทางกลับเมกาเนาะแต่ว่าก่อนสิกลับเมืองไทยเพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งเนาะเพื่อให้ทิพย์ไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะก็คือมีแลลี่ เอื้อยแจ็คและก็ไอ้วงเนาะได้ฝากเงินมาทางไอ้จันเนาะเป็นจำนวนเงินก็คือ200ดอลลาร์เนาะเป็นหมู่ของไอ้จันที่ว่าเฮ็ดเวียกนำกันอยู่ที่เฟดิกเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีครอบครัวของเอื้อยจุลี่ไอ้พันเนาะที่ว่าเพิ่นก็ได้ให้ เงิน100ดอลลาร์เพื่อมาเฮ็ดกิจกรรมซึ่งเงินนี่ที่บ่ทันได้แตกเนาะเงินนี่ที่ได้มาเป็นดอลลาร์บ่ทันได้แตกเนาะแล้วก็เอื้อยจุลี่ก็ให้ของขวัญทิพย์จำนวนหนึ่งเนาะ ขอมุขอบใจหลายเนาะที่ว่าได้ให้เงินมาเฮ็ดกิจกรรมส่วนว่าแตกได้เท่าใดเดี๋ยวทิพย์จะเฮ็ดในคลิปถัดไปเวลาที่ทิพย์อัน ได้นำเงินส่วนนี้ไปใส่เนาะอันนี้ก็คือสำหรับเงินที่ว่าเพิ่นฝากมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะแล้วก็มีของขวัญที่ว่าไอ้น้อยอาจารย์เนาะให้มาแล้วก็มีอีกคนนึงที่เพิ่นพาของขวัญวันเกิดมาให้ทิพย์เนาะก็ มีหลายอย่างอยู่ที่เพิ่นได้ฝากมาให้เนาะก็ขอบใจหลายตอนนี้พ้นมาแล้วพี่น้อง
คนเนาะ คน
แล้วก็ ในนี้เนาะพี่น้องก็มีเงินเนาะที่ว่าป้าผู้ทอนเนาะป้าผู้ทอนก็คือคนที่เฮ็ดโรงเรียนบ้านโนนม่วงอะไรพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาสนับสนุนเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่300ดอลลาร์100ดอลลาร์เพิ่นบอกว่าให้เป็น สนับสนุนส่องเป็นค่าเดินทางเวลาที่ไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะ100ดอลลาร์แล้วก็อีก100ดอลลาร์ให้เป็นของขวัญส่วนตัวทิพย์เนาะแล้วก็อีก100ดอลลาร์ให้ทีมงานเนาะก็คือมีผู้สมัครหัน40ดอลลาร์แล้วก็มีแม่แก้วเนาะ30ดอลลาร์แล้วก็มีบุญมา30ดอลลาร์100ดอลลาร์ได้อยู่1,950,000เนาะเรท1ดอลลาร์เท่ากับ19,500ในนี้แม่น้องนิวเพิ่นได้จัดการไว้ให้เรียบร้อยเนาะอันนี้นับเบิ่งดูเท่าใดที่เราขาดไว้
ไปเสร็จตีมากับแม่มึงพ่ออยู่นี่
ยังสกิดกันทางหลังกันอยู่
พี่น้อง ล่มเนาะมื้อนี้หั้นนะแต่ว่าทีมงานได้มาแล้วก็เลยแบบ ขายแล้วป้าหยาดสังกะสีเบิ่งกันนะ
ก็มาดำไม่ใช่ยา
ล่มแวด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  คุณน่ะเนาะ เท่าใดไอ้แก้ว
580,000 85,000
585,000
มือสั่น
7 2 7 7
นี่กันนะมาขาดนี่แต่เดียว
1 4 5 6 7
ฮะ
มันเท่าไหร่
780,000
780,000 มันนี่เท่าไหร่ก็
585,000
585,000 เนาะ นี่ก็ถือว่าให้ครบเป็นทีมหอยแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาแกะกล่องของฝากเนาะบ่ว่าจะเป็นจากไอ้น้อยอาจารย์แล้วก็ของฝากจากอีกคนนึงอยู่ทาง USA เนาะซึ่งทิพย์ก็บ่ได้ว่าให้เบิ่งหมดเนาะพี่น้อง มีเกิบมีน้ำหอมแล้วก็มีลิปสติกเนาะแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งเนาะเพิ่นใส่ในกล่องของขวัญมาให้ <laughs> แล้วก็มีเงินของเอื้อยเลลี่แล้วก็เอื้อยแจ็คแล้วก็ไอ้วงเนาะ200 ดอลลาร์ที่เพิ่นฝากมาให้กิจกรรมแล้วก็มีของครอบครัวไอ้พันเอจุลีเนาะ100 ดอลลาร์ที่ฝากมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีเงินของป้าผู้ทอนที่เพิ่นได้ฝากมาทั้งสนับสนุนช่องแล้วก็สนับสนุนส่วนตัวให้ทีมแล้วก็ สนับสนุนทีมงานเนาะก็ถือว่าให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสำหรับเรทต่างๆสำหรับเงินเฮ็ดกิจกรรมก็จะถ่ายในตอนที่ว่านำเงินไปใส่เนาะเพราะว่าตอนนี้ที่บ่ทันได้แตกเงินเทื่อเนาะก็ขอบมุกขอบใจหลายทั้งป้าผู้ทอนทั้งครอบครัวไอ้จันไอ้น้อยเนาะไอ้พันเอื้อยจุลีแล้วก็ทุกคนรวมทั้งป้าผู้ทอนเนาะที่ว่าได้ฝากเงินมาขอขอบมุกขอบใจหลายให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะเงินไหลนองทองไหลมาการกู้เงินเฮืองสุขสุขคนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆก็สำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้พร้อมเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี